ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวของทางประธานาธิบดีรัสเซียนะคะวลาดิเมียร์ปูตินที่ระบุในวันจันทร์ค่ะว่าโลกตะวันตกกดดันให้รัสเซียใกล้ที่จะจำเป็นต้องข้าม เส้นแดง
Правила, которые при этом
ซึ่งเป็นคำ เรียกสถานการณ์ที่รัฐบาลเครมลินเคยประกาศว่าจะไม่ยอมทน
раз за разом меняют, перечеркивают. Очень простая.
ปูตินได้กล่าวด้วย ว่ารัสเซีย
Вся вот эта наша красная черта, через которую мы
นั้นเคยถูกบังคับให้ ต้องตอบโต้มา แล้วนะคะผู้นำรัสเซียมีถ้อยแถลงดังกล่าวต่อที่ประชุมฝ่ายกลาโหมรัสเซียโดย
вступаем, начинаем отвечать, то правительство
เสริมว่า
тогда еще
ประเทศของตนกำลังจับตามองด้วยความกังวลต่อการพัฒนาขีปนาวุธ ระยะใกล้และระยะกลางของสหรัฐ
Между тем, сами страна увеличивает не меньшую обеспокоенность, вызывает деятельность США по созданию и подготовке к размещению
รวมทั้งความเป็นไปได้ที่ รัฐบาลกรุง วอชิงตัน อาจนำอาวุธเหล่านี้มาประจำการ
сил.
ปูตินกล่าวว่ารัสเซียจะปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆที่ทำโดยสมัครใจ
Когда там было подписано приказом средства с верами с дальностью
เรื่องการใช้ขีปนาวุธของตนหากสหรัฐเดินหน้านำอาวุธเหล่านั้นมาใช้ค่ะเขากล่าวว่ากองทัพรัสเซียในยูเครนเข้าควบคุมพื้นที่
до 5500 километров.
189 ชุมชนในปีนี้พร้อมชี้ว่าอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียมีไว้เพื่อการป้องปราม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายูเครนรายงานว่ารัสเซียส่งขีปนาวุธแบบร่อนและแบบทิ้งตัวรวมกันกว่า 93 ลูกและโดรนอีกเกือบ 200 ลำเข้ามาถล่มและทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของประเทศเสียหายหนัก ยูเครนกล่าวด้วยว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นเป็นการตอบโต้ปฏิบัติการของตนเมื่อวันพุธที่ใช้ระบบขีปนาวุธ Army Tactical Missile System ATACMS ที่ได้รับมาจากสหรัฐเข้าใส่ฐานทัพอากาศของรัสเซียค่ะคุณนพรัตน์
ครับยังอยู่ในประเด็นของความขัดแย้งที่ยุโรปนะครับรัฐบาลของ 10 ประเทศและสหภาพยุโรปร่วมกันแสดงความกังวลต่อกรณีที่เกาหลีเหนือส่งทหารเข้าช่วยรัสเซียในการรบกับยูเครนในภาวะความขัดแย้งที่ดำเนินมาเกือบ 3 ปีนี้ครับ แถลงการร่วมที่สหรัฐเผยแพร่ออกมาในวันจันทร์ระบุว่าการที่เกาหลีเหนือให้การสนับสนุนรัสเซียในการรุกรานยูเครนแสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของภาวะขัดแย้งที่ระบุว่าแสนอันตรายซึ่งมาพร้อมกับผลลัพธ์ร้ายแรงต่อความมั่นคงของยุโรปและอินโดแปซิฟิกครับ กรุงเปียงยางส่งทหารนับพันนายเข้าเสริมทัพรัสเซียที่ยังคงเดินหน้ารบกับยูเครนต่อไปโดยส่วนหนึ่งของทัพโสมแดงถูกส่งไปยังแคว้นเคิร์สก์ซึ่งยูเครนยึดครองไว้ได้บางส่วนและรายงานในวันจันทร์ว่าได้สังหารหรือทำให้ทหารเกาหลีเหนือบาดเจ็บอย่างน้อย 30 นาย รัฐมนตรีต่างประเทศจากออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ นิวซีแลนด์ สหราชอาณาจักร และสหรัฐ รวมทั้งผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรป เป็นผู้ร่วมกันลงนามในแถลงการณ์นี้นะครับ แถลงการณ์ดังกล่าวยังระบุด้วยว่าทุกฝ่ายนั้นมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจ การทหารและการเมืองใดๆที่รัสเซียส่งมอบให้กับโครงการอาวุธผิดกฎหมายของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งเป็นชื่อเต็มของเกาหลีเหนือที่รวมความถึงการให้อาวุธอานุภาพทำลายล้างสูงด้วยนะครับ เกาหลีเหนือและรัสเซียเริ่มยกระดับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกันตั้งแต่เมื่อมอสโกส่งกองทัพบุกยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือน่าจะพยายามจัดหาเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆจากมอสโกรวมถึงเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ในการรบจากทัพของรัสเซียเพื่อนำมาพัฒนาทหารของประเทศไปด้วย ในส่วนของแถลงการร่วมฉบับล่าสุดนี้นานาประเทศยังได้ประณามความร่วมมือทางทหารที่แน่นแฟ้นขึ้นของสองพันธมิตรนี้ที่รวมความถึงสิ่งที่บอกว่าเป็นการเคลื่อนพลของทหารเกาหลีเหนือไปยังรัสเซียเพื่อใช้ในสนามรบและต่อสู้กับยูเครนด้วย นอกจากนั้นแถลงการนี้ยังระบุด้วยว่าทุกประเทศที่ร่วมลงนาม ร้องขอให้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลียุติความช่วยเหลือทั้งหมดต่อสงครามรุกรานยูเครนของรัสเซียซึ่งรวมถึงการถอนทหารของตนออกมาในทันทีครับคุณนิติการ